สวัสดีค่ะ
โอเค เป็นไงบ้างคะ Aqua Party นะคะ ใครตั้งเป้าว่าง Aqua Party หกเนี่ยว่าเราจะไปด้วย
ครั
โอ้ยสุดยอดนะคะ
บ
เราต้องเจอกันที่ Aqua Party หกนะคะ โอเค
ตื่นเต้นมากเลยเนาะอยากไปมากใช่ค่ะโอเคได้เลยค่ะเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่ามีใครที่ยังไม่รู้จัก
ค่ะ ได้เลยค่ะ
สุกับพี่นาที่บ้างคะ
โอ้ยได้เลยค่ะ
เยอะจังพี่นา
เดี๋ยวงั้นเชิญพี่สุแนะนำตัวก่อนค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราแนะนำตัวกันก่อนเลยละกันนะคะก็ชื่อสุค่ะสุไรยาเหยียบบุรินทร์นะคะเจอข้างนอกก็ทักทายกันได้ค่ะอ่ะ
โอเคค่ะ ก็พี่นานะคะ สุวรรณาบุญกำเนิดค่ะ คุณแม่ลูกสามนะคะ เจอยังไงก็ทักทายกันได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้ผู้เปิดโอกาสเนาะ
ยังไงก็
แล้วก็โค้ชผู้สอนงานนะคะ เพราะว่าเราสองคนเนี่ยมีพ่อคนเดียวกันนะคะ ก็ขอบคุณโค้ชพี่มินนะคะ แล้วก็โค้ชครอบโค้ช
ก็
Cover Giver ทุกคนเลยนะคะ ก็ค่ะ
ได้เลยค่ะอ่ะ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะสุไม่รู้ว่ามีใครเคยเห็นสุรูปนี้บ้างนะคะเห็นยืนสวยๆแบบนี้นะคะก็เคยมีอดีตเหมือนกัน
โอ้ ย
เอ้ย
มันไส้
สุบอกเลยนะคะนี่คือเป็นรูปแรกที่สุเข้ามารู้จักกับเลกาซี่เลย คือรูปนี้สุบอกเลยนะอะไรใครว่าที่ไหนดีในหาดใหญ่ไปมาหมดแล้วหมดไปหลายแสนมาก แต่สุดท้ายอะค่ะ
อ๋อ
สุมีปัญหาเรื่องฮอร์โมนก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่พอเราได้มาเจอตรงเนี้ยจากคนพูดไม่เก่งเนาะแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยในเมื่อเราเรารู้แล้วว่ามันไม่มีทางออกแล้วแต่เรารู้สินค้าดีใช่ไหมคะเริ่มจากน้ำมันรำข้าวพอรู้สึกว่ามันดีสุก็เลยเริ่มจัดรีบอลเลยค่ะ ที่จริงสุไม่ใช่คนอ้วนนะคะแต่เรารู้ว่าตรงเนี้ยมันคือการ reboot เซลล์ทุกระบบใช่ไหมคะผลพลอยได้คือจากเนี้ยพุงป่องแบบเนี้ย
ท้องไหมคะพี่สุ
<laughs> ท้องเหมือนท้องอ่อนๆใช่ไหมคะอ่าเนี้ยพอเราหน้าดีขึ้นค่ะก็หุ่นดีขึ้นด้วยนี่คือผลพลอยได้นะคะอ่า
อ๋อ โอ้ย
ปรบมือให้กับรีบอลหน่อยค่ะ
โอ้ยสุดยอดมากๆเลยนะคะรีบอล อุ๊ย
อ่า
อันนี้ก็เดี๋ยวเห็นแบบนี้นะคะ
รีบอลตกใจเบาๆ
ก็เดี๋ยวแนะนำตัวนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยยังไม่รู้จักนะคะ ก็พี่นานะคะ คุณแม่ลูกสามนะคะ อันนี้ก็
อืม
ล่าสุดนะคะ ผลงานของคุณสามีนะคะทำให้ดิฉันอ้วนค่ะ แล้วก็ท้องเนี้ยก็เกือบร้อยโลเลยนะ เป็นผู้หญิง หกโลร้อย
หกโลร้อย
ขาดอีกหกโลอ่ะร้อยโลใช่ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยค่ะก็ด้วยด้วยพอเราอ้วนด้วยเนาะแล้วก็เราก็กินเยอะด้วย
อืม
แล้วก็ทำให้เราเนี่ยค่ะ เริ่มมีปัญหาสุขภาพแล้วพอเราเริ่มมีลูกอ่ะเราก็เริ่มมาใส่ใจมากขึ้นว่าการที่เราปล่อยเนื้อปล่อยตัวค่ะ มันทำให้เราเนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็เลยตั้งสติได้แล้วก็เข้าคอร์สรีบอนเนาะก็เข้าโภชนาการรีบอนใช้เวลาห้าเดือนนะคะนาสามารถที่จะรีหุ่นเนี่ยกลับมาเป็นนางแบบได้ทุกคนตบมือให้รีบอนหน่อยค่ะ
อืม อืม
ก็ได้มีโอกาสนะคะเข้าแข่งขัน Fight Your Fat นะคะแล้วก็ได้แชมป์มานะคะก็คือรุ่น Big Chain นะคะก็แชมป์หาดใหญ่ค่ะ
โอ้ย
เอ้ย
สุดยอดเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ได้เลยค่ะ ที่จริงพวกเราสองคนนะคะเอาจริงๆนะคะ ด้วยส่วนตัวสัวเข้ามาแรกๆ เราแค่รู้สึกว่าสินค้าดี แต่พอเรารู้ว่ามันดีมันมีโอกาสต่อยอดได้สุจัดเวลาเข้าเรียนรู้เชื่อไหมคะ หลังจากที่ตัดสินใจแล้วไม่เคยขาด Academy เลย และครั้งแรกที่เข้าอะค่ะ แคมป์เพื่อนๆที่เข้ามาอาจจะเคยได้ยินแล้วว่าเฮ้ยแคมป์ทำไมต้องเข้าทำไมต้องเข้า สุไม่รีรอค่ะ จากคนทำอะไรไม่เป็นเข้างานแคมป์ออกจากแคมป์แตะรายได้หลักหมื่นเลยค่ะ
โอ้ยตบมือให้หน่อยค่ะแล้วก็นะคะพี่นาก็เป็นอีกคนนึงนะคะที่ผ่านเครื่องมือนะคะที่ชื่อว่างานแคมป์นะคะจนทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะแตะรายได้หลักแสนได้ค่ะ
อืม ได้เลยค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
ก็เนาะเมื่อกี้ก็เห็นแล้วนะคะว่ารูปร่างพี่นาเนี่ยก็เกิดจากสิ่งหลักๆเลยนะคะทุกคนเชื่อไหมว่าสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เลยก็คืออาหารการกินทุกคนว่าไหม
ใช่
เป็นเมนูที่คุ้นเคยไหม
ทุเรียน
สารภาพมาใครไปกินหมูกระทะพี่ขี้หนูหน้าหน้าช็อปใช่ค่ะมันเป็นมันเป็นเมนูที่มันมันยั่วตายั่วใจแล้วมันมันทำให้ใช่มันหลอยมันรู้หมดอะแต่เราอดไม่ได้ไง
ใช่ค่ะ
มันก็ เลยทำให้เราเกือบร้อยโลไงแล้ว
เนี่ยก็เป็นมื้อป่วยเนาะพี่นา
ใช่ใช
สู่ว่าตอนนี้ถ้าเพื่อนๆดูเนาะสังคมข้างนอกตอนนี้ไม่จำเป็นว่าคุณต้องอายุเยอะนะ
่
เด็กอ่ะยี่สิบ สามสิบ ตอนนี้ป่วยแล้วนะคะ เบาหวานความดันบางคนเป็นมะเร็งแล้วนะคะ
ใช
สุดท้าย่แล้วอ่ะเริ่มต้นมาจากเรื่องการกินของเราไขมันไงคะ กินเสร็จเส้นเลือดอุดตันโยงกันเป็นนี่คือวัฏจักรที่เราเห็นนะคะ สุดท้ายก็เสียชีวิตใช่ไหมคะ แสดงว่าตอนนี้ถ้าเราเข้าใจเรื่องการลดไขมันจริงๆอะค่ะ เรื่องสิ่งที่เรากินไปตรงเนี้ยก็คือเท่ากับว่าเราใช้ฟันเจาะขุดหลุมฝังศพตัวเองใช่ไหมคะพี่นา
ถูกต้องค่ะสิ่งที่เรากินไปทุกวันนะคะเรามันเป็นการสะสมไขมันเข้าในร่างกายแล้วมันทำให้ร่างกายเราเนี่ยเกิดความเสื่อมเนาะด้วยด้วยการทำงานเราด้วยด้วยเราไม่มีเวลาพักผ่อนด้วยแล้วก็ด้วยเรื่องอาหารของการกินด้วยนะคะพี่สุ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ที่จริงเราแรกเกิดนะคะสุบอกเลยหลอดเลือดทุกคนนะก็สะอาดค่ะสะอาดมาก
ค่ะ
แต่ว่าพอเวลาผ่านไปตอนนี้จากงานวิจัยนะคะ สี่สิบ กว่าปีเมื่อก่อนต้อง หกสิบ เจ็ดสิบ ใช่ไหมคะ เป็นหลอดเลือดโรคหัวใจตอนนี้ล่าสุดนะคะ
ใช่
แค่อายุ สี่สิบอ่ะ ตอนนี้หัวใจหัวใจเป็นเส้นเลือดตีบเยอะมากพี่นา
ใช่แล้วก็ปัจจุบันอนาคตนะคะบอกเลยว่าเด็กนะมีโอกาสที่จะเป็นโรคนี้เยอะมากๆด้วยอาหารการกินของของบ้านเราอะเนาะค่ะ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ แล้วถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าไขมันอ่ะเป็นตัวก่อโรคเลย ทั้งเบาหวานความดันโรคอ้วนไม่ต้องพูดถึง
ใช่
แล้วถ้าสมมุติว่าเราจะเอาไขมันตัวนี้ออกล่ะพี่นาต้องทำยังไง อ่า
ก็ใช่ค่ะถ้าวันนี้ค่ะถ้าเราจะเอาไขมันตรงนี้ออกนะคะเรา
ออกกำลังกายได้ไหม
ใช่พี่นาเคยใช้ <laughs> ใครเคยใช้วิธีออกกำลังกายหนักแบบหักโหมหักโหมใช่แล้วก็มื้อเย็นไม่กินค่ะไปกินมื้อดึกแทนแล้วก็อะไรอีกคะพี่สุ
<laughs> สารอาหารค่ะ โอ้ยสารพัดนะคะ
ใช่กินผลไม้ด้วย
ตอนเย็นกินแล้วเป็นไงบ้างคะสุดท้าย
ใช่ ถ้า สุดท้ายนะคะก็กลับมาโยโย่ค่ะโยโย่แรงด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ที่จริงถ้าเราเข้าใจอะค่ะ ร่างกายคนเราอะมันฉลาดมากนะ บอกเลยว่าร่างกายจะยอมใช้ไขมันก็ต่อเมื่อว่าได้รับสารอาหารครบเท่านั้น
ใช
ซึ่งต่รงเนี้ยสุคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเคยเรียนมาตั้งแต่ป หนึ่ง แล้วหรือเปล่า ใช่ไหมคะอาหารหลักห้าห่มู่
ใช่ค่ะใช
ข้าวแป้งน้ำตาล ไขมัน วิตามินแร่ธาตุรู้หมด
รู้หมดแต่ทำไม่ได้
ใช่ค่ะ
ใช
สุว่าตรง่เนี้ยหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำได้นี่แล้วให้ได้สัดส่วนตามที่ร่างกายต้องการ แต่ละคนน่ะกินไม่เท่ากันทำได้ไหมคะ
ใช่ถามจริงใครกินอาหารครบห้าหมู่บ้างแต่ละวัน ไม่มีเนาะใช่ซึ่ง
ไม่ได้ สุคนหนึ่งแหละไม่ได้เลย
อ๋อโอเคสุดยอดนะคะห้ามื้ออ่ะอาจจะได้
ใช
ใช่ซึ่งมันเป็นการเรารู้ว่ามันง่ายแต่มันทำยากมากๆเลยด้วยเรารีบบ้างอะไรบ้างเนาะมันทำให้เราเนี่ยแล้วไม่ไม่ใช่ว่าแค่วันเดียวนะเราสะสมแบบเนี้ยมาเป็นปีสิบปียี่สิบปีนะคะใช่
่ ใช่ อืม ใช่ คือคือตรงเนี้ยที่จริงถ้าเราเข้าใจนะคะ เราทำได้อะเราลด เราสามารถลดไขมันแล้วก็มีสุขภาพดีได้ โดยตรงเนี้ยต้อง balance กันนะคะ ระบบไหลเวียนเลือด ลำไส้ แล้วก็ฮอร์โมน แล้วก็การเผาผลาญ แต่เชื่อไหมคะ ถ้าเราทำไม่ได้ตรงเนี้ย สุดท้ายแล้วเดี๋ยวลดไปลดมาอ่ะมีปัญหาอีกใช่ไหมคะอ่าโยโย่
ใช่ จริงๆอ่ะพี่นาว่านะรีบอนอ่ะไม่ได้จำเป็นถ้าเราทำตัวนี้ได้เราสามารถควบคุมระบบการไหลเวียนของเลือดเราได้ไหม
อืม
ไม่ได้เนาะใช่ระบบการขับถ่ายเนี่ยเราก็ควบคุมไม่ได้ถูกไหมใช่ค่ะ
ไม่ได้ <laughs> ใช่ค่ะ เนี่ยก็เลยมี
ใช่ใช่รีบอนก็เลยจำเป็นแล้วก็ใช่ค่ะพี่สุ
อืม ใช่ค่ะ ที่จริงรีบอลน่ะเรารู้อยู่แล้วว่ามันสามารถ reboot เซลล์ร่างกายได้ แล้วก็ลดไขมันได้ใช่ไหมคะ แต่วันนี้สุกับพี่นาจะมาเจาะตัวหลักๆ คือที่จริงทุกตัวสำคัญหมดเพราะมันเข้าไปทำงานในแต่ละจุดไม่ตรงกัน
ใช่ ใช่
แต่วันนี้เราเห็นอยู่แล้วว่ามันมีโปรใช่ไหมคะ เซตเนี้ย อ่า ดูโอ personal pack
ใครทำตลาดไปแล้วบ้างตัวนี้ บอกเลยนะเซตนี้ขายดีมากๆนะคะแล้วก็เซตนี้นะ
กำไรดีมาก
บอกเลยว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านนะคะทุกครัวเนี่ยต้องมีต้องทานนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าเพราะอะไรที่ต้องทานตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเป็นตัวแรกก่อนเลยละกันนะคะตัว
ใช่ค่ะพี่สุ
ออเรซ่า
ก็ตัวนี้นะคะตัวไขมันดีนะคะเอาจริงๆนะคะว่าถ้าถ้าเราไม่ได้ทานออเรซ่าเนี่ยเราได้ไขมันดีจากอาหารประเภทไหนบ้าง
แซลมอน
ที่เรากินทุกวันโอ้ยไฮโซ ใช่ค่ะเราจะต้องได้อาหารที่เป็นประเภท เอาอัลมอนด์แบบเนี้ยปลาทะเลน้ำลึกอะค่ะต้องลึกแค่ไหน
โอ้ย
เอ้ยใช่ไหมคะพี่สุ
ใช่ไหม สุดท้ายบางทีเรากินไขมันดีได้เนาะแต่ว่าแคลอรี่มันเกินใช่ไหมคะอ่านี่มันก็เลยมีนวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมา
อ่า ใช่ค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ออเรซ่าใครได้ลองบ้างหรือยังคะ ได้ลองแล้วเนาะใช่ค่ะพี่นาก็คือตัวนี้บอกเลยนะคะว่าเป็นคือเป็นตัวแบบตัวเด่นเลยนะคะทุกคนเนี่ยต้องทานแล้วก็ทุกบ้านเนี่ยต้องมีนะคะตัวออเรซ่าใช่ไหมคะพี่สุ
อืม ใช่ค่ะ
ช่วยอะไรบ้างคะพี่สุตัวออเรซ่า
ตัวนี้จะช่วยครบทั้ง ห้า ระบบเลยที่จริงน้ำมันอ่าไขมันดีอ่ะมีเยอะนะคะ ไม่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นน้ำมันคือทุกอย่างแต่ว่าที่ Legacy ได้ใช้ตัวนี้เข้ามาค่ะ เพราะว่าทุกคนสามารถกินได้และมันสามารถดูแลครบทุกองค์ประกอบจริง ๆนะคะ ตัวนี้ดูแลระบบหลอดเลือด
ใช่แล้ว
คนที่เป็นไขมันในเลือดเบาหวานความดัน
ใช่ค่ะระบบหลอดเลือดและหัวใจนะคะแล้วก็
อืม
ระบบ ผิวหนังนะคะ
อืม คนที่ปวดท้องเมน
คนสังเกตใช่สังเกตนะ คนที่ทานออเรซ่าประมาณอาทิตย์แรกอ่ะเขาจะผิวใสแบบใสมาจากข้างในอ่ะดูแบบดูดูแบบเห็นได้ชัดอ่ะเปล่งปลั่งอ่ะ
ออร่าว่างั้น
ประกายแสงใช่มีออร่าใช่ค่ะ แล้วก็ระบบประสาทและสมองค่ะแล้วก็อะไรอีกคะพี่สุ
อืม ระบบฮอร์โมนนะคะ คนที่เหวี่ยงวีนง่ายใบทองนะคะ ต้องจัดตัวนี้เลยนะคะ
สังเกตตัวเองนะคะ ว่าใครชอบเหวี่ยงคุณสามีที่บ้านหรือว่าแบบดุลูกนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ทานออเรซ่านะคะ ตรงนี้เนี่ยจะหายไปเลยใช่ไหมคะ
แล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันได้ด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ถ้าเราดูแบบนี้ที่จริงน้ำมันรำข้าวอะค่ะ ตัวเนี้ยแค่นี้เราว่าพอแล้วไหม คือเนี้ยคือสุดยอดแล้วใช่ไหมคะ แต่เลกาซี่ยังไม่พอค่ะ ยังใส่วิตามิน อี ไปอีก ตัวนี้จะเป็นตัว super antioxidant ตัวนี้คือเทพมากนะคะ เพราะว่ามันจะดีกว่าท้องตลาดทั่วไปประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เท่า และที่สำคัญมันยังใส่โคเอนไซม์ คิว เท็น ไปด้วยค่ะพี่นา
ใช่ถูกต้องค่ะพี่สุ
ตัวนี้มันเป็นเหมือนพลังงานให้กับเซลล์อะค่ะ เอาง่ายๆ ถ้าเรารู้อะคนที่เป็นนักกีฬาหรือว่าออกกำลังกายอะค่ะ เขาจะให้กินตัวนี้เลยนะคะ มันเป็นเหมือนแบตเตอรี่สำรองให้กับร่างกายอะค่ะนะคะอ่ะลองดู
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ถามว่าที่จริงอะร่างกายสามารถผลิตได้ แต่เมื่ออายุมากขึ้นอะ
ใช่
ตัวนี้มันจะผลิตน้อยลง
ใช่พอเกินยี่สิบห้า
อืม
เนี่ย เชื่อว่าในในห้องนี้ค่ะ ก็ ยังยัง สิบแปด อยู่ใช่ค่ะ เกิน ยี่สิบห้าเนี่ยร่างกาย
อายุเซลล์สิบแปดค่ะ
ใช่ร่างกายเนี่ยไม่สามารถผลิตเองได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องได้รับโคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะ ในแต่ละวันเนี่ยตามโดสที่ร่างกายต้องการนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะมันเป็นมันจะใช่มันจะเป็นพลังงานสำรองของร่างกายตัวนี้
นี่เห็นไหมใครที่รู้ ใช่ค่ะคนที่รู้สึกเหนื่อยง่ายล้าหายใจเหนื่อยไตรู้สึกว่าเริ่มอ่อนแล้วหรือว่าอะไรนะคะ ตัวนี้สามารถขจัดของเสียแล้วก็ไปเลี้ยงส่วนต่างของร่างกายได้ด้วยนะคะ นี่คือหน้าที่ของโคเอนไซม์ คิว เท็นนะคะอ่ะ
ใช่
เรามาดูต่อไปบ้างค่ะ แล้วตัวนี้คะเป็นไงบ้างคะพี่นา
โอ้ยนะคะ บอกเลยว่า Legacy นะคะ ได้เขาเรียกว่ามีมาตรฐานในการผลิตนะคะ ตัวนี้ ออเรซ่าของเรานะคะ ได้รับการมาตรฐานแล้วก็วิธีการผลิตกรรมวิธีการผลิตอะค่ะใช้ในการสกัดเย็นนะคะ เพราะว่าตัวนี้ข้อดีนะคะก็คือว่ามันจะไม่มีสารตกค้างในกระบวนการผลิตอะค่ะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทานสารอาหารที่เขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพเนาะพี่สุ
ใช่ค่ะ ใช่คือปกติแล้วอะค่ะ เขาจะใช้เฮกเซนใช่ไหมคะในการสกัด แล้วมันก่อให้เกิดมะเร็งได้ แต่ของเราอะสกัดแบบเย็นแล้ว แล้วก็เนี้ยมีการตรวจทุกล็อตจริงๆ not detect ทุกล็อตเลย เฮกเซนนะคะ
ใช่นวัตกรรมสามไฮของเรานะคะ
อืม
การันตีได้เลยนะคะตัวนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็เนี้ยสารสารแกมมานะคะ ที่อยู่ข้างในก็มีการตรวจทุกล็อตจริงๆนะคะ เกินโดสทุกรอบเลยนะคะ
ใช่หลายคนจะถามนะคะว่า
อืม
คุณแม่ตั้งท้องตั้งครรภ์เนี่ยทานได้ไหมทานได้นะคะนาการันตีเลยนะทานตั้งแต่ตั้งท้องเลยค่ะตั้งแต่ก่อนท้องแล้วก็อีกคำถามหนึ่งที่จะพบบ่อยก็คือเด็กทานได้ไหมนะคะลูกพี่นานะคะทั้งสามคนเลยทานได้แม้กระทั่งคนล่าสุดนะขวบกว่าๆค่ะพี่นาจะเจาะแล้วก็ให้เขาทานนะคะเพราะว่าเรารู้ว่าสารอาหารในนี้ค่ะมันสามารถที่จะเป็นสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเขาได้นะคะ
อืม ใช่ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันบ้างเลยละกัน
ใช่
เมื่อกี้ออเรซ่าไขมันดีเรารู้อยู่แล้วนะคะ ว่าตัวนี้มันดีมาก แต่อีกคู่หนึ่งค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลย สุเชื่อว่าตัวนี้ค่ะ ถ้าหลายคนเห็น อ๋อ Nutrium มีไหมคะที่ว่ารู้สึกว่ามันก็แค่ Nutrium มันคือวิตามินนะคะ มันคือวิตามินตัวเล็ก แต่ มันมีผลมากกับชีวิตเรา สู่บอกเลยว่าตัวเนี้ยถามว่าทำไมมันถึงจำเป็น ถ้าเพื่อนๆไปดูงานวิจัยจริงๆอะค่ะ คนไทยตอนนี้นะคะ เกินครึ่งกินผักไม่เพียงพอต่อวัน เห็นไหมคะ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กินแล้วนะคะ แต่ว่าได้ไม่ครบห้าสี สุดท้ายเป็นไงคะ ตอนนี้คนเป็นมะเร็งตั้งแต่อายุสี่ สี่ห้าสิบปี
ใช่ค่ะ
ยี่สิบ ปีก็เป็นกันแล้วจริงไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าพวกนี้มันจะไปต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วตัวนี้เพื่อนๆลองดูนะคะ สถิติ คนกินผักน้อยทำให้เสี่ยงป่วยโรคอ้วน แล้วก็เอ็น
อืม
ซี ดี เอส โรคนี้ก็คือเบาหวานความดันมะเร็งทุกอย่างอ่ะ มันจะเป็นได้ง่ายขึ้นจำเป็นไหมคะทีนี้
ใช่ จำเป็นใช่เพราะว่าบางคนยังคิดว่าไม่เกี่ยวเนาะแค่ไม่ทานผักไม่ทานวิตามินเองแต่ไม่ใช่บอกแล้วนะคะว่าไม่ใช่แค่วันสองวันนะเราเราแบบใช้เขาเรียกว่าใช้ร่างกายมากี่ปีแล้วเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
ตามอายุของตัวเองได้เลยนะคะ
ใช่ สุก็อยู่ในกลุ่มนี้นะคะ คือบอกเลยว่าในแต่ละวันกินไม่ครบแน่นอนอยู่แล้วพวกเราคือ
ใช่ ใช่
คือลองเช็คตัวเองดูนะสุว่า ตอนนี้ยากเนาะ ใครจะทำได้ทุกวันจริงไหมคะ
ใครมีเวลาบ้างหาเช้านี้ฉันจะทานผักห้าสีนะหาให้ครบ
อืม อ่า แล้วบางคนบอกว่าทำได้นะคะพี่นา
ยากมาก
ไปหาสิผักออร์แกนิก
ใช่
ออร์แกนิกจริงหรือเปล่า ตอนนี้นะคะ ที่เขามีการสุ่มตรวจนะคะ พบสารเคมีตกค้างเยอะมาก
เขาไม่
เพื่อนๆลองดูนะคะ ไอตัวที่เราไม่คิดว่ามันจะมีอ่ะ พริกแดงถั่วฝักยาวกะเพรา
ใช่ ใช่
เฮ้ย มันตกค้างขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่พริกพริกแดงอ่ะเห็นไหมอ่ะเวลาเราซื้อพริกแดงอ่ะมันอยู่ได้นานมากนะ
อืม ใช่แสดงว่าการที่เราจะกินวิตามินจากพวกนี้สุดท้ายแล้วอ่ะ
อืม
สารพวกนี้ก่อมะเร็งได้นะคะ ศัตรูพืช ใช่ไหมคะ แสดงว่าสุดท้ายเราไม่รู้จะกินอะไรกันแน่
ใช่
จริงไหมคะ อ่า ตัวนี้สุบอกเลยวิตามินแร่ธาตุน่ะ ทำไมมันถึงจำเป็น ถ้าเพื่อนๆดูคนที่ขาดน่ะ สุบอกเลยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่กินไม่ครบ ใช่ไหมคะ
ใช่ใครลองลองเช็คอาการตัวเองนะคะว่าใครกำลังเป็นบ้างนะคะ
อ่า คนที่ปวดปวดเมื่อยตามตัว เป็นสิว หัวใจสั่น เหนื่อยล้าผมร่วง
ใครเหนื่อยบ้างใครเหนื่อยบ้างใครเหนื่อยบ้างไม่มีเลยในนี้ไม่มีเลย
มีไหมคะ อ่ะ สู่ให้ดูตัวอย่างก็แล้วกัน แค่วิตามิน บี ตัวเดียวนะคะ อาจถึงตายได้นะ ตอนนี้มีใครเป็นอยู่บ้างคะ ผมร่วง ดึงมาที่หุ้ย มาแบบขโยงแบบนี้เลยใช่ไหม
การ์ตูนเลย
ใช่
การ์ตูนการ์ตูนเลยผมร่วงใช่
หัวหลุด อ่า ปากนกกระจอกค่ะ
ใช่
มีใครเป็นบ้างคะ อ่า สู่รู้สึกว่าตอนนี้สิ่งที่ทุกคนเป็นเยอะเลยก็คือผิวหนังอักเสบรุนแรง บางทีไม่ใช่แพ้อะไรนะคะ แต่เราขาดวิตามินอยู่หรือเปล่า จริงไหมคะเนี่ย
ใช
ให้ดูง่ายๆเลยแค่วิตามิน
่
เอ อ่ะ บางทีรู้สึกว่าเฮ้ยก็ไม่เป็นไรนี่ เราทุกคนก็เราก็กินกันอยู่แล้ว กินผักบุ้งกินอะไรใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้นี่คืองานวิจัยจริงๆนะคะ ถ้าเราประมาทเรื่องนี้ทำให้ตาบอดได้นะ
ใช่นะคะ
นี่คือเรื่องจริงที่ขาดวิตามินเอ
อย่าละเลยเรื่องสุขภาพใช่
อันนี้สุยกตัวอย่างแค่สองตัวเองนะ แต่ร่างกายของเราอ่ะมันมีกี่ตัวล่ะคะ A ถึง Z ใช่ไหมคะ เยอะมากจริงไหมคะ
เยอะมากมากใช่ค่ะพี่สุ
ใช่ อ่ะ เราลองมาดูกันเลยว่าตัวนี้มันคุ้มยังไง ที่จริงถ้าเราเข้าใจอะค่ะ ตัววิตามินแร่ธาตุอะมันไม่ใช่เป็นแค่สารนะคะ ตัวนี้ถามว่าทำไมมันถึงใส่ในเซตรีบอลถ้าเพื่อนๆดูอะมันจะเป็นแร่ธาตุที่ตัวนี้มันสามารถเผาผลาญแป้งไขมันน้ำตาลได้ สามารถคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยบางทีทำไมฉันลดแล้วแต่ไขมันไม่ลดอะค่ะ ตัวนี้มันจะไปลดการก่อตัวของไขมันด้วย มันทำให้ไขมันเผาผลาญได้ง่ายขึ้นจำเป็นไหมคะทีนี้
จำเป็นนะใช่
ที่สุดสุบอกเลยอ่ะลองมาดู แล้วตัวเนี้ยใครกินได้บ้างคะ
ใคร
อันนี้คือ
ใครกินครบบ้าง ไม่มีทางเลยเนาะใช
วันหนึ่งครึ่งกิ่โลครบห้าสี
ใช
กิน่ไม่ได้ใช่ไหมคะ อ่า เนี่ยมันก็เลยมีตัวนี้ขึ้นมา อืม อ่ะ ลองดูกันค่ะ แล้วจุดเด่นของตัวนี้ยังไงบ้างทำไมเพื่อนเพื่อนรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาต้องใส่ไปในรีบอนด้วยนะ หรือจะกินแยกถามว่าดีไหม ใช่ คือที่สุด ตัวนี้มันจะทำให้สารอาหารได้ครบค่ะ แล้วก็มันจะช่วยเสริมวิตามินที่ร่างกายเราสร้างไม่ได้นะคะ
ใช
แล้วก็ช่วยเร่งเผาผลาญได้ด้วย
่ ใช่เราแทบจะไม่ต้องหาตัวอื่นทานเพิ่มเลยบางทีเนี่ยเราไปซื้อวิตามินเวลาเราไปที่ร้านหมอเนาะเราก็จะซื้อแยกนะวิตามินวิตามินซีวิตามินใช่ค่ะแต่อันเนี้ยคือมันควบรวมที่เดียวจบเลย
ใช่ และตัวนี้สามารถยับยั้งการสร้างไขมันใหม่ได้ด้วยนะพี่นาเออคือที่สุดเลยสุบอกเลยนะ
ใช่สุดยอดมากบอกเลยนิวเทียม
ถามว่าไอ้ซองเล็กๆที่มีสามเม็ดเนี้ยใส่ไปอ่ะมันมีสิบสี่ชนิดเลยนะ วิตามินสิบสี่ชนิด ผักผลไม้ห้าสีสิบชนิด แล้วก็แร่ธาตุอีกสิบเอ็ดชนิด
ใช่ค่ะพี่
คือที่สุดอ่ะคุ้มมาก เอาจริงๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยของเลกาซี่อ่ะ คือที่จริงวิตามินตอนนี้ A ถึง Z ทุกอย่างเยอะหมด เราแยกซื้อเป็นขวดได้นะคะ แต่มีไหมคะที่เราจะได้ครบแบบนี้แล้วซื้อแค่ซองเดียวจบแค่ ห้าสิบหกสิบบาทอ่ะ ยากนะคะ
ยากมาก
อ่ะลองดูสู่ให้ดูง่ายๆเลยแค่บรอกโคลีหัวเดียวอ่ะไปตลาด ถามว่าถือตังไปห้าสิบบาทอ่ะได้อะไรบ้างคะบรอกโคลีหัวเดียวจบ
ใครชอบเดินตลาดเหมือนพี่นาบ้าง พี่นาเป็นคนชอบเดินตลาดมากนะแล้วบอกเลยว่าถ้านิวเทียมนี่คือพี่นาการันตีเลยว่าโคตรถูกเลยเราพาเงินไปห้าร้อยอ่ะไปตลาดอ่ะได้ไม่ครบ
ใช่ไหมคะ จริง
ใช่
และตัวนี้ถ้าเพื่อนๆดูบางคนบอกว่าเฮ้ยฉันอยากได้วิตามินซีบ้างแคลเซียมบ้างสุยกตัวอย่างอย่างเดียวเลยแคลเซียมของเลกาซี่อ่ะทำไมอยู่ในรูปนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นอ่ะแคลเซียม amino acid chelate สุบอกเลยนะตัวนี้ที่ใส่เข้าไปอ่ะสามารถดูดซึมได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตามท้องตลาดทั่วไปอ่ะมันอยู่ในในรูปอ่ะง่ายๆคือคาร์บอเนตนะอ่ะง่ายๆคือตรงเนี้ยมันจะดูดซึมได้ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง
ใช่แล้ว
แสดงว่ากินไปของเราอ่ะไม่ต้องกลัวเสียตังค์เปล่านะคะ
ใช่ค่ะของเราเพราะว่าของเรามีนวัตกรรมใช่ไหมคะพี่สุ
จัดเต็มเลย ใช่ค่ะนี่มีมีนวัตกรรมตัวนี้ค่ะอัลเบียนคือตัวนี้ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะคะแต่ว่าเป็นระดับโลก เขาการันตีเลยว่าตัวนี้ค่ะถ้ากินไปแร่ธาตุนะคะที่มีสัญลักษณ์อัลเบียนร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าไม่ต้องกลัวนะคะว่าตกค้างและร่างกายได้เต็มเต็มค่ะอ่านี่ เพื่อนๆสามารถเอา keyword ตรงนี้ไปไปพูดได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เนี่ยพอเราได้ข้อมูลแบบนี้ค่ะไหนเพื่อนๆคิดถึงรายชื่อที่เราอยากที่จะไปบอกต่อเรื่องอ่าน้ำมันรำข้าวกับนิวเทรียมบ้าง มีไอเดียไหมเนาะอืมใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวระหว่างเนี้ยเพื่อนๆลอง list รายชื่ออะไรไปพลางๆได้เลยนะคะ ที่จริงวิตามินที่ใส่เข้าไปสามเม็ดเนี้ยค่ะ สุบอกเลยนะคะ คือแต่ละเม็ดอ่ะมันมีหน้าที่ต่างกันอยู่แล้ว ไอ้ตัวเนี้ยอ่ะดูง่ายๆเม็ดสีเหลืองอะค่ะ วิตามินรวมตัวนี้ถ้าสมมุติเรากินส่วนใหญ่สุบอกเลยร่างกายของคนเราอ่ะมันกินไม่ครบอยู่แล้วใช่ไหมคะ ถ้าตัวนี้กินไม่ครบระบบย่อยอาหารเราก็ไม่ดีเอาหัวใจเราเต้นผิดจังหวะอีกสารพัดอีกใช่ไหมคะ แล้วตัวนี้อะค่ะเม็ดสีขาว
เม็ดสีขาว
อ่าตัวนี้ก็จะทำให้ถ้าสมมุติเราขาดนะคะ ทุกอย่างจะช้าไปหมดเลย ย่อยอาหารช้า หายใจช้าด้วยหรือเปล่า
เป็น <laughs>
ไม่น่าจะใช่ <laughs> อ่าเห็นไหมคะ
ย่อยช้าใช่ค่ะ
ใช่ ถ้าใครไม่อยากแก่นิวเทรียมต้องกินนะคะ ตัวนี้ช่วยชะลอวัยได้ด้วยนะคะ
ใครไม่อยากแก่บ้าง ใครไม่อยากแก่บ้าง ทานเลยนะคะ นิวเทรียม
ที่สุด สุบอกเลย่ว่าตัวนี้คือนวัตกรรมคือที่สุดดูดซึมได้แบบเต็มๆอ่ะถ้ากินไปนะคะ
ใช
คือเซลล์อิ่มมาก และที่สำคัญเมื่อกี้สุบอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าตัวนี้มันช่วยลดไขมันได้อิ่มได้ มีตรงนี้มีงานวิจัยนะคะว่าวิตามินและธาตุมันจำเป็น ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ และวิตามินที่อยู่ A B A C D E B B สอง B หก ตรงนี้นี่แค่บางส่วนนะคะ ทุกตัวอยู่ในนิวเทรียมหมดเลย
ใช่ควบรวมไว้หมดแล้วนะคะเลกาซี่เนี่ย
อืม ใช่ค่ะ
นำสารอาหารพวกนี้ค่ะ เข้ามาอยู่ในบรรจุภัณฑ์แล้วก็ในนิวเทียมของเรานะคะ
คือไม่ต้องไปแยกซื้อเอาง่ายๆได้ครบ คือจุดเด่นมันเลยไอ้ตรงนี้แค่ซองเดียวอ่ะห้าหกสิบบาทอ่ะเพื่อนๆว่าหาที่ไหนได้จริงไหมคะ ได้ครบเลยไม่ต้องไปแยกซื้อแล้วนะคะอ่าเรามาดูตรงนี้สู่ให้เห็นชัดๆนะคะอัลเบียนดูดซึมได้เห็นไหมคะดูดซึมได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบกับทั่วไปที่ใช้กันนะคะ ถ้าไม่มีสัญลักษณ์นี้กินไปก็เปลืองตังค์เปล่าใช่ไหมคะพี่นา
ใช่ค่ะเราอาจจะกินอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะคะ
อ่า
แล้วก็
ใช่ค่ะ
แล้วนิวเทียมเนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะคะ ก็ให้เพื่อนๆลองนึกดูนะคะ วันนี้เนี่ยเราเนี่ยมีคนที่เรารักไหม มีใครที่แบบมีอาการที่เราฟังมาเมื่อกี้หรือเปล่านะคะ ให้เรานึกรายชื่อดูเนาะ แล้วก็คนที่อยากมีสุขภาพที่ดีนะคะ เราก็สามารถเขียนชื่อเขาได้เลยนะคะ
อืม
คนที่พยายาม ลดหุ่นหรือว่าพยายามออกกำลังกาย แสดงว่าเขาเนี่ยเป็นคนรักสุขภาพนะคะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
คนป่วยมีปัญหาเรื่องสุขภาพ
คนอ้วนอยากผอมพักผ่อนน้อยนะคะ
เบาหวานใช่
มีภาวะเครียดทุกอย่างมันเกี่ยวกับวิตามินเกี่ยวกับไขมันดีหมดเลยนะคะ
ใช่
ตัวนี้ลิดได้ได้เลยค่ะ
ใช่ เหมือน
คนที่อ่อนเพลียเป็นหวัดง่าย
ใช่เหมือนคนที่ ปวดประจำเดือนเนาะใช่เพราะว่าเหมือนผู้หญิงอ่ะเราจะเห็นเลยว่าคนที่มีอาการปวดประจำเดือนเนี่ยเยอะมากๆนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ยิ่งตัวเนี้ยที่จริงเอาเอาจริงๆนะคะ มันเหมาะกับทุกคนนั่นแหละ คนไม่ออกกำลังกายเพื่อนๆเห็นไหมคะไม่ออกกำลังกายก็ต้องกิน เพราะร่างกายมันจะเอาจากส่วนไหนล่ะคะใช่ไหมคะ
ถูกใช่ค่ะ
แล้วคนที่ออกกำลังกายยิ่งต้องกินเลยค่ะ ไม่งั้นเซลล์มันซ่อมไม่ได้จริงไหมคะ อาจจะบาดเจ็บนานขึ้นนะคะอ่ะลองมาดูกันค่ะ และตอนนี้ตอนนี้มันมีโปรอยู่
ใช่ค่ะ
ถ้าใครนึกไม่ออกนะคะว่าจะแนะนำยังไง เซตนี้เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าเซตโปรตอนนี้ได้เท่าไหร่คะ หนึ่งพันแปดสิบ พี วี
ถูกต้อง
คือเยอะมาก
แล้วสำใช่สำหรับเพื่อนๆที่เก็บคะแนน
ใช่ไหมคะ
อาร์ เอ เนาะตัวนี้ก็หนึ่งเซตนะคะ ก็มีคะแนน อาร์ เอ ให้ด้วยนะคะศูนย์จุดสองห้า
ศูนย์จุดสองห้า ใช่ค่ะ ถ้าเราไปแนะนำเราลอง list รายชื่อออกมาดูนะคะ ถ้าเราอยากกินเต็มโดสจริงๆอะค่ะ เดือนหนึ่งวันหนึ่งอะให้กินสองซองข้อตั้งคำว่าเดือนหนึ่งสองกล่องใช่ไหมคะ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆไม่ไหวสักเดือนหนึ่งสักกล่องก็ยังดี แต่ถ้าใครรักสุขภาพไม่อยากแก่จัดไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ นี่เราสามารถแนะนำได้ลองออกแบบดูนะคะ ในแต่ละครอบครัวสุเชื่อว่าถ้าเราคุยเป็นน่ะ ตัวนี้สามารถแนะนำได้ง่ายมากๆเลยนะคะ
ใช่
อ่าลองมาดูกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราตั้งเป้าทำไมถึงสาม สามครอบครัว สู่ให้ดูง่ายๆ สมมุติเราตั้งเป้าสามเซตใช่ไหมคะ เซตหนึ่งอ่ะกำไรเท่าไอ้ พี วี เท่าไหร่คะสามเซต สามพันสองร้อยสี่สิบ พี วี ใช่ไหมคะ ตัวนี้กำไรต่อเซตอยู่ที่ สามพัน กว่าเลยนะ
อืมใช่
สามเซตเนี้ยถ้าเราทำพี่นาเกือบหมื่นอ่ะกำไร
ใช่ ใช่นะคะ นี่แค่สองตัวเองเนาะพี่สุเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้สู่แค่ยกตัวอย่างแค่ตัวนี้นะคะ เพราะตอนนี้เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่ามีโปรโมชั่นฝรั่งเศส
ใช่นะคะ
มีใครได้เก็บไปบ้างยังคะห้าหมื่น
ก็คือใน ในห้องนี้เพื่อนๆเก็บ ห้าหมื่น อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะสำหรับเพื่อนๆที่เราไปโฟกัสทีมงานเนาะที่ยังเก็บคุณสมบัติคะแนนฟรี ห้าหมื่น นะคะ ยังไม่ได้เนาะก็เราสามารถเอาโปรโมชั่นตรงนี้ค่ะไป
อืม
คุยกับจุดโฟกัสหรือว่าทีมงานของเราได้นะคะ guideline ให้เขาอะค่ะว่าเขาจะต้องทำยังไงบ้างนะคะพี่สุก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดีย
ใช่ เป็นอีกหนึ่ง ใช่ใช่ค่ะเนาะก็วันนี้สุว่าเพื่อนๆน่าจะได้กระดาษแล้วลองดูค่ะ ถ้าไม่รู้จะชวนจะอะไรใคร มีไหมคะ คนที่เรารักครอบครัวเพื่อน ตั้งแต่สมัยประถมอนุบาลมัธยม list ออกมาก่อนเลยค่ะ คนที่ขยันคนที่ทำงาน คนที่ขยันคนที่หายุ่งยุ่งไม่มีเวลาคนที่ป่วยคนที่อ้วนอยากผอม ตรงเนี้ยสุว่าเพื่อนๆสามารถ list ออกมาได้หมดเลย ไม่ต้องคิดแทนนะคะ ธุรกิจนี้เอาจริงๆนะเงินน่ะไม่ใช่ต้นทุนหลัก แต่ต้นทุนหลักคือรายชื่อ
ถูกต้องค่ะ
เนี่ยพอเพื่อนๆทำแบบนี้เสร็จแล้วลองเอามาใส่ในตารางนี้ดูค่ะ Reborn Score สุว่าเพื่อนๆที่อ่าน ห้า เอฟ แล้วน่าจะคุ้นๆตรงนี้คุ้นไหมคะ
คุณ
ห้า เอฟคือที่สุดแล้วนะคะ
ใช่
ตรงนี้เพื่อนๆเอารายชื่อที่ได้อะค่ะ ลองมาใส่ในนี้ดูนะคะ ใครที่มีรายที่มีคะแนนเยอะเยอะสุดอะชวนก่อน
ใช
คือตรงนี้มันจะเป็นค่าเฉลี่ยที่ที่ได้ได้มากได้มีประสิทธิภาพที่มากกว่าค่ะ
่ ถูกต้องค่ะ แล้วก็ให้เราคิดว่าเราอะนำสิ่งดีๆไปให้เขา
อืม
เราอยากให้เขาอะสุขภาพดี เราอยากให้เขาเนี่ยแข็งแรง เราก็เลยไปคุยเรื่องเรื่องตัวน้ำมันรำข้าวแล้วก็นิวเทียมเนาะ อยากให้เขาได้รับสิ่งดีๆนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะบางทีเนี่ยถ้าเราคิดว่าเราไปขายนี่เดี๋ยวเราจะไม่กล้า ไม่กล้าที่จะทักเข้าไป เดี๋ยวเขาหาว่าเราไปขายของ แต่ถ้าวันเนี้ยเราไปมอบความรู้สึกดีๆ หรือว่าความหวังดีของเราอะค่ะ อยากให้เขาเนี่ยสุขภาพดีขึ้นนะคะ เดี๋ยววันหนึ่งอะเขาจะมาขอบคุณเราเลยนะว่าขอบคุณมากๆเลยนะวันนั้นอะที่แนะนำให้เรากินตัวนี้ค่ะ เนาะพี่สุเนาะ
ได้เลยค่ะอ่ะ เดี๋ยวสุว่าคือเรารู้อยู่แล้วว่าตอนนี้คือ